เฮ้ยมันจะสู้คันนี้ได้ไหมนี่
อันนี้มันก็แค่เรือบ้านๆว่ะ
ป๋า
โอ้
อุ้ยโคตรแรง
อุ้ย
ไอ้นี่เนี่ยไอ้เหี้ยเรือสองตอนปะทะเรือสปีดโบ๊ทมาดูกันนะครับว่าใครจะชนะคิดว่าชนะไหม
คันนี้ต้องชนะอยู่แล้วครับคันนี้
เรือกลางกลาง
กลางตรงไหนครับ
กลางตรงไหนดูดูข้างในมีอะไรมีอะไร
นี่
รีวิวดู
มอเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์บิดจิตเลต
คืออะไรวะ
ร้อยวัตต์นะครับแล้วก็แบตสองเซลล์นะครับ
เฮ้ยสามสาม
แบตสามเซลล์นะครับแล้วก็เอ่อกล่องนะครับอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็
อันนี้จ้างทำใช่ไหมอันเนี้ย
อันนี้ของผมเองนะครับ
อุ้ย
แบบ รวยเกินแบบจ้างอะไรอย่างเงี้ยจ้างเขาทำมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ซื้อเด็กแถวบ้าน
เฮ้ยนี่ลำลำเท่าไหร่นี่ ได้มาลำเท่าไหร่
แปดแปดแปดล้าน
ฮะ
แปดล้าน
แปดล้านล้านหัวหรือเปล่า
แปดล้านจริงครับ
ล้านหัวหรือเปล่าน้อง
ซื้อมาในเว็บมืดอะ
เว็บมืดคืออะไรวะ ไอ้หลามมินิหรือเปล่า
แต่แต่อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันจะสู้คันนี้ได้ไหมนี่
อันนี้มันก็แค่เรือบ้านๆว่ะ
ป๊าดอันนี้เป็นสองตอนเลยนะเว้ยดูดูดู
มันจะสู้รุ่นใหม่ได้ไง
อ่ะดูหางดูหางดูหางพอครับดูหางเออใครใครเฟี้ยวครับดูหางหางใครใหญ่ครับ
อ่ะดูหางใครเฟี้ยวกว่าใครเฟี้ยวกว่า
หางใครใหญ่ครับ เออก็ดูก็รู้แล้วทุกคนดู
มัน
นี่หางนี่ใหญ่กว่านี่
อุ้ยแมวเกย์แบบเปโดดูละใครลำใหญ่กว่ากันเอาวัดดูดู
มันไม่ได้วัดว่าใครใหญ่หรือไม่ใหญ่นะครับมันวัดที่ลีลา
คืออะไรวะ อุ้ย
สเต็ปไง
อุ้ยจะรู้รู้ได้ไงเอาลองฟังเสียงหน่อยไหมล่ะเออมันลองมันลองฟังเสียงดูเอาเราถือไว้ถือไว้ระวังมันปั่นมือเด้อ
อุ้ย ได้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  วิกลัว
อุ้ยกลัวนี่
เมื่อก่อนคันนี้มันมีเซ็นเซอร์นะ
เซนเซอร์อะไร
เนี่ยคันเนี้ยคันดำเนี่ย
มันมีเซนเซอร์ยัง
ที่ว่ามันปั่นเองไม่ได้อะ
เออสมัยก่อนมันมีไงแต่ตอนนี้มันไม่มีดิ
สมัยก่อนเนี่ย เอาคันไหนก่อนนะคันไหนก่อนเฮ้ยโอ้
อ่ะ โอ
้
ยแมว
อุ้ยแมวเกแมวเปโดเฮีย
แมวเค อ่ะ อุ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้วคือลำนี้เนี่ยจะใช้รีโมทส้มนะทุกคนนี่
น่ากลัวป่ะ
อันนี้จะเลี้ยวช้านิดนึงอ่ะลองฟังเสียงหน่อย นี่ โอ้ยไม่อยากไม่อยากอันนี้เยอะนะครับเดี๋ยวลูกปืนแตกนะครับ นั่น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 ไอ้โยงไอ้แมวเก๊
เอ้ยโอ้ไม่ไม่รู้เรื่องเลย
เอาเลยครับ อุ้ยคันคันนี้ servo เร็วว่ะ
นี่ระวังมือนะ โอ
ฟังเสียง้ครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยแต่ลำนี้คือถ้าลงน้ำแล้วมันจะมันจะปื๊ดเลยไม่ได้นะมันต้องแบบไหลๆอ่ะ ไหลไปแบบนี้เข้าใจไหม
โอเคครับโอเคครับ
โอเคโอเคเพราะว่ามันมันกระชากไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันดับครับ
ปื๊ดเดียวเลยไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวมันพัง
ก่อนที่จะ เอ่อก่อนที่จะมาได้ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผมซ่อมอะไรไปบ้างแต่ก่อนที่เราจะเอาไปลองเล่นเดี๋ยวผมจะต้องมา service เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับก็ข้างในมันอาจจะโล่งๆนะครับเพราะว่ามันไม่มี อี เอส ซี ไงทุกคนซึ่งในวันนี้เนี่ยผมสั่งมาแล้วเว้ยนี่เป็น speed แปดสิบโอเคแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวนี้มันจะเล่นได้ดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวเดิมมันเนี่ย speed เนี่ยมันจะมีหม้อน้ำด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะครับก็เหมือนกับไอตัวนี้นะทุกคนนี่อันนี้จะเป็น สี่สิบ เอ นะครับทุกคน สี่สิบ แอมป์นะแต่ว่าตัวนี้คือมันจะเป็น แปดสิบ นะครับซึ่งน่าจะแรงกว่าเจ้าตัว สี่สิบ นะแต่ก็ไม่แน่เลยทุกคนคันใหญ่อาจจะโดนคันเล็กกินก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวสองตอนซิ่งเนี่ยคือโครงมันเบานะครับเออมันเบาแล้วโอกาสที่มันจะเข้าเส้นก่อนเนี่ยค่อนข้างมากนะทุกคนผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับตัวนี้โอ้โหเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับตัวนี้ก็ประมาณ สี่ห้าร้อยครับห้าร้อยถือว่าค่อนข้างถูกเลยทีเดียวเชียวนะครับมันไม่ต้องบายสัญญาณเลยเว้ยเออแต่ก่อนอื่นผมจะต้องเชื่อมปลั๊กตัวนี้ก่อนนะครับอ่าเชื่อมปลั๊กกล้วยนะครับแล้วก็เชื่อมปลั๊กในส่วนของปลั๊กแบตนะครับทุกคนไปเดี๋ยวขอไปเชื่อมก่อนแล้วกันทุกคน let's go เดี๋ยวเราจะทำการกันน้ำนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมดูทรงแล้วมันไม่น่าจะกันน้ำได้นะครับจะใช้ตัวนี้แล้วกันเป็นกาวร้อนนะครับเหนียวพิเศษไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะกันน้ำได้ดีหรือเปล่าแต่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะครับ โอเคครับตอนนี้ servo ทำงานเรียบร้อยครับน่าจะใช้ได้ปกติ ล็อกเลยอ่ะทุกคน โอเค โอเคประมาณนั้นแหละทุกคนมา มันถึงเวลาแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปลองแข่งดีกว่าทุกคนว่าใครจะชนะนะครับไป เดี๋ยวไปลองดูกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองของผมก่อนแล้วกันนะทุกคนว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือหนึ่งปีน่ะไม่ได้มาเล่นน่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ายังเล่นได้ไหม
ไม่เห็นแรงเลย
อ๋อยังไม่ได้กดไง แต่ servo เครื่องนี้อาจจะ
อุ้ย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 
วงวงตีไกลจัด
ไม่ถ่ายถ่ายในน้ำได้นะเนี่ย
แข่งกันไปถึงไหน อุ้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราจะแข่งเป็นทางตรงตรงนี้นะครับทุกคนอ่าตรงไปนี้เลยเพราะว่าเฮ้ยรีโมทเจ้าตัวนี้แบบสัญญาณแบบไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะทุกคน
สัญญาณมันสั้นมาก
โอเค ใช่สัญญาณมันสั้นมากนะครับนี่เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแข่งกันแค่สั้นๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงทุกคนมาดิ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 มาครับจังหวะนี้เอ้ยตบตบเอ้ย Oh my god!
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห โคตรไกลอ่ะโอ้ my god เหี้ยโคตรแรงเลยอ่ะเอาต่อให้ก่อนป่ะ เออ ต่อให้ต่อให้คันนั้นก่อนเลยครับ <laughs> เรือกากครับทุกคน
ต้องต่อให้เขาหน่อยสักครึ่งสาอะไรอย่างเงี้ย
เออต่อ โอเคครึ่งสาเลยผมต่อให้ครึ่งสาเลย เอายัง พร้อมสามสองหนึ่งไป เฮ้ย โอ้โหสักเลย
โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
ทางตรงครับได้ได้ทางตรงอย่างเดียวนะตอนนี้ลองเบิ้ลดิ เฮ้ยเดี๋ยวลองเปลี่ยนแบตให้ป่ะแต่เป็นสีเซลล์บวมนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไหม
อุ้ย อืดกว่าเดิมน่ะ
หรอ
เออ
โอ้ เบาอ่ะ แบตต้องลองกดแบบเต็มไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไงเป็นไง
มันต้องเล่นแบบนี้ดีหว่า
ใช่นักซิ่งเก่าเขารู้กัน <laughs> โอเครู้ยังรู้ยัง เออ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
คุมไม่อยู่คุมไม่อยู่ โคตรแรง
อุ้ยโคตรแรง
อุ้ย
อยู่โคตรแรงกูจะสู้ได้ไหมเนี่ย
<laughs>
มามามา
เริ่มแล้ว อุ้ย อันนี้ปืดเดียวนะ
เฮ้ยได้ปืนเดียวเด้อแต่ส่งตัวก็ไม่แน่นะทุกคนคือเรือส่งตัวแบบจวดกว่าไงเราต้องระวังนะนี่
เออแบบมันโยนไงอันเนี้ย
เออเราต้องขึ้นมาบนบกเลยทุกคนแม่งอันตราย สามสองหนึ่งไป อะไรวะ
อุ้ย อุ้ย Oh my god! โอ้ โอ้
โอ้ my god
โอ้
เดี๋ยวเราจะลองสลับเรือดูนะทุกคนอ่ะ
ครับ
คุณเล่นอันนี้ไป
ไปครับ
มันจะง่ายกว่านะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามสองหนึ่งไป
โอ้ย โอ้พังไอ้เนี่ย
อุ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เชี่ย อุ้ย
ถอยหลังไม่ได้ไง
เอ่อ เรือนี้ไม่รู้อ่ะ ต้องขับไปดูนะ อุ้ย โอ้ไม่นะ
ไม่นะดับไอ้เหี้ย
โอ้ไม่นะ ไม่เห็นจะหักเลย อุ้ย อ่า ลงเลยค่ะ ช่วยชีวิตเรือ เกิดอะไรขึ้น กาวหลุด
Oh shit.
อืม
ในนักก็แบบประมาณหน่อยอะไรอยู่ เบาเลยมันสามสองหนึ่งไป
โอเคมองมองนี่ ว้าว อุ้ย อ้าว อะไรอ่ะ คืออะไร อ้าว น่าจะอยู่ที่คนขับแล้วแหละ
เฮ้ยน้องๆสรุปใครชนะวะเฮ้ยคอมเมนต์มานะ เฮ้ย
คันดำ หรือคันนี้
พี่ว่ากระบะซิ่งว่ะน้องๆ
ใครว่าจรวด
วิสูสีกันนะ มันสูสีกันนะ
ใช่เหรอซูซีกี่โมง
เฮ้ย
สูส
ของคุณมันีโบราณเก่าแก่
ป๊าดดูของผมแบบซิ่งจนหักไงดู ดิ
ของผมก็รู้อย่างเห็นไห้มเนี่ยหลุดจนอะไรไม่มีแล้วเนี่ยเนี่ยอะไรหลุดหมดแล้วเนี่ย
โอ คือคือตัวเนี้ยสปีดโบ๊ทนะมันต้องส่งตัวนะมันถึงจะแรงเพราะว่า
ใช่ครับ
แรงแบตมันไม่พอเว้ยเออซีมันไม่พอนะครับกำลังซี ถ้าแบบส่งตัวแบบฟูดที่พี่ออกตัวให้ดูอ่ะเออแบบนั้นน่ะแรงเลยนะครับทุกคน
โอ้ยย้อนทิ้งแล้ว
เออทิ้งไปนี่ใครจะใครอยากได้ก็มาเอาเลยนะทุกคนเอาไปเลย
แต่มันก็แรงนะมันก็ถ้าถ้าถามว่าเล่นได้แบบไม่ต้องแบบเน้นแรงมันก็เล่นได้ชิวๆอ่ะ
ถ้าใครอยากได้ก็มาเอาเลยนี่ทะเลมูลนะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe พี่ด้วยนะเอาฝากช่องอะไรไหม
เอ่อฝากเพลงนะครับผมเผือใจนะครับ The Panic นะครับผม พระเอก เอ็ม วี ก็ที่คุ้นเคยนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้ก็ สิบสามกุมภานะครับผมเพลงใหม่
เอ๊ะทำไมไม่สิบสี่กุมภาวะ
ครับ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ครับของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอนะครับผม
โอเคครับประมาณนั้นนะครับทุกคนไป นี่ครับใครอยากได้ก็มาเอาเด้ออะไรกลับบ้านแล้วทุกคน เจอกันคลิปมาจ้า คลิปมาจ้ามา